I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
頭だ。
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it?
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับคลิปนี้พาทุกคนมาดูนักเตะตำนานแพ็คใหม่แพ็ควันจันทร์ Epic AC มิลานครับขอเริ่มต้นด้วยสุดหล่ออย่างนักกบนะครับอเลสซานโดรเนสตากับร่าง AC มิลานในฤดูกาล 2006-2007 นะครับฤดูกาลนี้อเลสซานโดรเนสตาเนี่ยบาดเจ็บที่หัวไหล่พักยาวร่วม 5 เดือนนะครับผมแต่ว่ากลับมาทันนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับลิเวอร์พูลซึ่ง 2 ปีก่อนที่อิสตันบูลเนี่ยลิเวอร์พูลสร้างปาฏิหาริย์เฉือนเอาชนะ AC มิลานคว้าแชมป์ไปได้ส่วนปีนี้นะครับก็เป็นการล้างแค้นของ AC มิลานจากประตูชัยของฟิลิปโป อินซากี้นะครับอเลสซานโดรเนสตามีส่วนสำคัญกับเกมรับของ AC มิลานถึงแม้ว่าฤดูกาลนั้นในเกาโชซีรีอาเนี่ยมิลานจะถูกตัดแต้มนะครับแต่เนสตาก็หายมาจากอาการบาดเจ็บเหมือนฮีโร่ของชาติกลับมานะครับผมช่วยพา AC มิลานยังได้สิทธิ์โควต้าในการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับโอ้โหโมเดลยังหล่อเลย teaser นะ <laughs> แต่ในเกมนี่คนละเรื่อง <laughs> จังหวะการเข้าสกัดทั้งภาคอากาศยานภาคพื้นดินและการล้มตัวขวางบอลแบบนี้ซึ่งเป็นภาพจำที่หลายคนจำได้ทั้งอเลสซานโดรเนสตาและก็ฟาบิโอคันนาวาโรนะครับผมใครที่มีร่างเก่าทั้งร่าง AC มิลานร่างอิตาลีนะครับหรือแม้กระทั่งร่างลาซิโอนะครับผมยังตัดสินใจไม่ได้นะครับอ่ะค่อยๆตัดสินใจค่อยๆคิดกันไปมีเวลา 1 สัปดาห์นะครับดูรีวิวดูคอมเมนต์นะครับหรือดูทิศทางก่อนก็ได้นะครับว่าลมจะไปทางไหนนะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยเนสตาร่างเก่าโดยเฉพาะร่างลาซิโอนะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยคือโคตรชอบเลยนะของดีเลยนะครับร่างนั้นเนี่ยแต่กระแสหรือว่าความหลากหลายความนิยมในการใช้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถูกพูดถึงเป็นระดับตัวท็อปแบบ 1 2 3 นะครับผมแต่จริงๆ ถ้าเกิดใครได้ลองใช้เนี่ยจะเข้าใจเลยว่าถ้าเกิดใครชอบ The Destroyer นะครับผมมันต้องสไตล์แบบเนสตาเนี่ยนะปีนั้นเนสตาอายุ 31 ปีนะฮะสูง 187 นะครับสไตล์ก็เป็น The Destroyer ตัวตัดเกมตัวทำลายล้างเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้คือถ้า auto ไปเนี่ยยังไม่ได้ใส่ booster เม็ดที่ 2 จะได้ 103 ก่อนนะครับผมดูค่าพลังดิ 100 นะครับ awareness นะครับปฏิกิริยาต่อเกมรับการช่วยเกมรับการเข้าปะทะบอล 101 แต่ความดุดัน 94 นะครับผมการช่วยเกมรับ 98 นะครับ อยากหาเซนเตอร์ที่แบบ 104 อย่างเลยนะ <laughs> เป็นไปได้ไหม แล้วร่างนี้ speed ดีด้วยนะเนี่ยspeed 87 แบบยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ น่าจะปรับเพิ่มเป็น90 ได้นะครับผมเหมือนกับร่างลาซิโอที่ speed ดีเหมือนกันนะครับ jump กับ physical contact นี่ 88 88 นะครับ น่าจะดันขึ้นสีฟ้าได้หลายอย่างเลยนะค่าพลังกลุ่มนี้นะครับผม ความอึดก็เช่นกัน 86 อันนี้คือแบบยังไม่ได้ปรับอะไรยังไม่ได้ใส่ booster เม็ดที่ 2 นะครับผมอ่ะถ้า auto นะครับถ้าเกิดใครสาย auto นะครับสำหรับ booster แล้วกด auto ด้วย booster เม็ดที่2เนี่ยก็มีหลายประเภทมากนะครับผมที่ทำให้เนสตาเนี่ยไป 104 นะครับ booster แรกนะครับผมที่ทำให้เนสตาไป 104 แล้วสามารถใช้ได้แบบไม่เคอะเขินอะไรแบบถ้าเกิดไม่ได้ปรับค่าพลังอะไรแบบ auto นะครับผมก็คือ1ฮะ defending นะครับ defending นะครับผมเพิ่มให้ 104 นะครับผมก็จะไปเพิ่มค่าพลังเกมรับแบบตรงๆตัวเลยนะครับผมเพิ่ม awareness นะครับผมเพิ่ม speed ต้น เพิ่ม jump นะครับก็เป็น booster ของเซนเตอร์จ๋าเลยนะครับผมหรือจะเป็น dueling ก็ได้นะครับ dueling นี่เพิ่มศักยภาพทางด้านพละกำลังด้วยนะครับนอกจากเกมรับแล้วเนี่ยก็เพิ่มความเร็วด้วยนะครับผมความอึดด้วยนะครับนี่อีกอันนึงนะครับ booster shutdown ครับดับเครื่องชนนะฮะ เป็น booster อีกหนึ่งประเภทที่ทำให้ 104 ถ้า auto นะครับผมเพิ่ม speed นะเพิ่มเกมรับ เพิ่มการเข้าปะทะบอลนะครับผมมันจะไป combo กับ booster ติดตัวที่เป็น shutdown เหมือนกันนะครับ booster ติดตัวเม็ดแรกมันจะบวก2นะครับ booster เม็ดที่ 2 จะบวกแค่1นะครับผม จะใช้ booster ทั้ง defending dueling หรือว่า shutdown ก็ได้ถ้า auto นะครับผมก็จะทำให้เนสตาไปอยู่ที่ 104 นะครับแต่ถึงนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราจะปรับให้สวยนะครับเราจะเพิ่มเรื่องของความแข็งแกร่งไปด้วยนะครับเพิ่มเรื่องของ speed ไปด้วยแล้วก็เพิ่มเรื่องของพละกำลังกระโดดด้วยนะครับผมรวมถึงความอึดด้วยนะครับผมถ้าเราอยากได้กลุ่มค่าพลังข้างล่างตรงนี้นะสีฟ้าสวยๆนะครับที่เราได้ 104 เหมือนเดิมนะครับต้องอัพแบบนี้ฮะแนะนำอัพแบบนี้นะครับผม Dexterity นะฮะลดลงเหลือ 2 นะครับผมแล้วก็ Defending เนี่ยอาจจะต้องลดลงหน่อยนะครับผมลด Defending เหลือ 12 นะครับต้องเสียสละหน่อยนะครับเพื่อไปเพิ่มด้านอื่นบ้างนะครับผมเพราะว่ามันก็ร้อยเยอะเกินแล้วนะครับสำหรับ Defending เนาะเอาไปใส่ Lower Body Strength 7 นะครับผม Aerial Strength 10 นะฮะก็จะเป็น 2 7 10 12 นะครับผมฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ 2 7 10 12 นะฮะนี่อันนี้ได้103 ก่อนนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ booster นะครับผมเดี๋ยวดูค่าพลังข้างในก่อนแบบยังไม่ได้ใส่ booster เม็ดที่ 2 แบบอัพแบบนี้นะครับผมเกมรับเราลดลงไปหน่อยนึงนะแต่ก็ยังดูดีอยู่นะแต่ก็แอบเป็นห่วงความดุดันหน่อยนึงที่เหลือ 92 นะครับ speed เนี่ยเรายังได้ 89 อยู่นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำให้ 90 โดยใช้ booster เม็ดที่ 2 แต่เราได้ jump กับ physical contact เป็น 90 สีฟ้าเห็นไหมเห็นไหมสีฟ้าได้ 2 อย่างตรงนี้แล้วนะครับผมแล้วก็ยังมีความอึดด้วยนะครับที่เราสามารถดันขึ้นสีฟ้าได้ขึ้นอยู่กับ booster เม็ดที่2นะครับสำหรับ booster เม็ดที่2เนี่ยก็ใส่ booster ตามที่ผมบอกก็ได้นะครับผมจะทำให้ 104 เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดแบบอยากเจาะจงเลยนะครับผม ก็ใช้ select booster หรือ booster ที่เลือกได้ใน100 ชิ้นนะครับเนี่ยผมจะสุ่มไปได้ Fantastica เป็น booster ของกองหน้าไม่เอานะครับเดี๋ยวสุ่มทับไปปุ๊บนะเผื่อได้ตามที่ต้องการนะครับมันไม่ได้ไงเหลือ Booster random เนี่ยเหลือแค่ชิ้นเดียวนะครับ เอาไว้สุ่มให้กับดีด้าหรือไม่ก็คอสตาคูต้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ booster แบบเลือกเลยแล้วกันนะครับ ถ้า booster แบบสุ่มได้เนี่ยตามที่ผมบอกไปเนี่ยมันก็ได้ 104 หลายอย่างนะครับผม แต่ถ้าเราจะต้องเลือกจริง ๆ แบบเลือกอันที่ดีที่สุดที่เหมาะที่สุดเลยเนี่ย booster ประเภทไหนดี ถ้าเป็นส่วนตัวผมนะ ถ้าผมอัพแบบนี้นะครับผมแล้วก็เราอยากจะให้เรื่องของ speed มัน 90 ด้วยนะครับ เรื่องของความอึดเป็น 90 ด้วยนะครับผมอาจจะไม่ใช่ booster shutdown นะครับ อาจจะไม่ใช่ booster เกมรับ defending นะครับผมอาจจะต้องเลือกเป็น dueling ครับ dueling ตรงนี้เนี่ยก็จะเพิ่มทั้งเกมรับนะครับ เพิ่ม speed เห็นไหมเมื่อกี้ 89 นะครับผมแล้วก็เพิ่มความอึดด้วยนะครับผมอ่ะ 100 ชิ้นที่ทรงคุณค่า booster เป็น dueling ไปเลยนะครับผมเป็น booster สายท้าดวลนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบ็คที่ใส่ booster นี้แต่ว่าเราต้องการพละกำลังให้กับเนสตาเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวดูผลลัพธ์นะครับ เราได้ 104 เห็นไหม104 ข้างนอกนะครับ แล้วข้างในนะฮะเกมรับนะครับเพิ่มมาเป็น 99 101 92 96 นะครับ แต่นี่ speed เราได้เป็น 90 เห็นไหมจาก booster เม็ดที่ 2 นะครับไอ้ jump กับ physical contact เนี่ยมัน 90 อยู่แล้วจากการอัพของเรา และเราได้ booster เม็ดที่2 dueling เนี่ยก็เพิ่มความอึด stamina เป็น 90 ด้วยคุณดูดิ 90 สีฟ้าเพียบเลยนะครับ กลุ่มค่าพลังข้างล่างเราได้ 90 สีฟ้าอีก 4 อย่างสวยๆ แล้วค่าพลังโอเวอร์ข้างนอก 104 อีกด้วยนะครับ skill ก็โคตรสวยเลยทุกคน skill มี skill วง heading skill pass มี one touch pass นะครับผมมีskill เกมรับอย่าง man marking interception blocker aerial superiority sliding tackle acrobatic clear แล้วก็captaincy ก็มีและแถมมี fighting spirit นะฮะ เรียกได้ว่า perfect เลยอะ skill นะ skill นี่คือสมบูรณ์แบบเลยนะครับ คุณอาจจะไม่ต้องใส่ skill อะไรเพิ่มก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากใส่จริงๆนะครับ ก็ใส่ skill พวกสนับสนุนเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลอย่าง sole control หรือ skill แทงทะลุช่องอย่าง through passing นะครับผมใส่ไปก็ได้นะครับ แต่เนสตาไม่มี skill พิเศษนะครับผม skill พิเศษอยู่ที่อเลสซานโดรคอสตาคูต้านะครับผมใน1แพ็คก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะมี skill พิเศษ 1 ตัวเท่านั้นเองนะครับผมแต่ถึงไม่มี skill พิเศษนะครับสเกลค่าพลัง 104 แบบนี้แล้วค่าพลังเกมรับสวยๆ แถมใส่ booster เพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ยโอ้โห แล้วสูตรการอัพมันทำให้ได้ลงตัวนะครับผมในขณะที่ค่าพลัง overall ไม่ตกลงมาที่ 103 ด้วยเนี่ยเป็นการอัพที่ผมชอบเลยนะแบบนี้นะเราได้ความสวยงามทั้งข้างนอกและข้างในอีกด้วยนะครับเนสตาเป็นสายตัดเกมนะครับสายทำลายเกมนะครับผมสายเข้าบอลรวดเร็วนะครับดุดันนะฮะแต่ว่าจังหวะนี้เสียจุดโทษไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวดูเหลี่ยมนี้ดีๆนะครับถ้าเกิดผมกด pressure กดบีบพื้นที่กดดันเฉยๆไม่น่าจะเสียจุดโทษนะครับนี่ไปตัดสินใจใช้ shoulder charge เฉยเลยนะครับผมเสียเลยเสียจุดโทษเลยนะครับผมเวลาเราดูเซนเตอร์แบ็กเนี่ยครับเราควรจะต้องดูค่าพลังการขึ้นไปทำประตูจากลูกเตะมุมด้วยนะครับผมมันจะมีตัวเลขบอกอยู่นะครับถ้าเป็นอัพแบบนี้นะครับผมและ booster ตามนี้เนี่ยค่าพลังการขึ้นไปทำประตูจากลูกเตะมุมเนี่ยได้แค่ 94 นะครับถือว่าเป็นค่าพลังที่ไม่สูงนะครับเพราะอะไรครับค่าพลังจัมป์เขา 90 นะครับผมค่าพลังหม่งเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นสายหม่งแบบ 90 ไปปลายแต่ลูกนี้หม่งเข้า อย่างเท่เลยเป็นไงล่ะ <laughs> ขอให้จังหวะดีๆเหลี่ยมดีๆนะครับเรามีความหนาอยู่แล้วก่อนขึ้นไปมงเนี่ยเราชนก่อนนะครับผม ถ้าใครที่เล่นเซนเตอร์สัก3คนนะเล่นแผนหลัง5นะครับเซนเตอร์3คนอ่ะผมแนะนำว่าควรจะมีพวกเซนเตอร์ destroyer โหดๆสักตัวหนึ่งนะครับเอาไว้คอยวิ่งไล่กดดันเลยนะครับเวลากองหน้ามานี่บีบไปคนหนึ่งเลยนะครับเรามีเซนเตอร์3คนเนี่ยหลุดตำแหน่งไปคนหนึ่งก็ไม่เป็นไรก็ยังเหลืออีก2คนมีบิวอัพอีกสัก1ตัวนะครับดูจังหวะนี้นะครับผมกดสวิตช์ตัวครับอันนี้ผมไม่โทษนักเตะนะครับมันเป็นจังหวะที่เราสวิตช์ตัวพอดีนะครับมันมีเซนเตอร์3คนแล้วบางจังหวะมันสวิตช์ไวเกินไปแล้วดูเหลี่ยมนี้นะครับอีกหนึ่งความผิดพลาดที่ผมไม่โทษนักเตะนะครับผมโทษตัวเองนะครับดูว่าเหลี่ยมเนี่ยดูเหมือนว่าเอ๊ะทำไมเบียดสู้โอซิมเฮนไม่ได้เหรอดูอีกทีนึงนะครับผมจริงๆเนี่ยช็อตแรกเนี่ยจังหวะแรกผมได้บอลแล้วนะครับแต่ผมดันไปหักออกซ้ายไงนะครับเบียนเหลี่ยมมันก็เลยเสียเปรียบนะครับผมถ้าเกิดว่าเราหักออกขวาเนี่ยคือเราก็กินอยู่แล้วแต่เนี้ยตัดสินใจพลาดไปหน่อยนะครับคือจะ spin บอลไปทางซ้ายนะครับผมเหลี่ยมก็เสียเปรียบโอซิมเฮนไปเลยถึงแม้ว่าเราจะมีความแข็งความหนาอยู่นะครับแต่ถ้าเหลี่ยมเสียเปรียบเนี่ยก็มีโอกาสในการแพ้การดวลความแข็งแกร่งเหมือนกันนะครับผมสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกดีกับเนสต้าร่างนี้นะครับคือผมเล่นโดยไม่มีความกดดันนะครับไม่ได้กังวลว่าจะวิ่งตามกองหลังไม่ทันไม่ได้กังวลว่าเขาจะมีจังหวะเฟอะฟะเหวอหวาหรือเปล่านะครับเพราะว่าหนึ่งผมมั่นใจจากการที่เล่นร่างอื่นมาอยู่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนสต้าก็จะเหลี่ยมดีอยู่แล้วนะครับ <laughs> อย่าว่าอย่างนั้นสิเมื่อกี้เหลี่ยมไม่ดีไม่ใช่เหรออันนั้นเราบังคับเองนะฮะแต่ถ้าเป็นแบบเหลี่ยม AI นะครับการเข้าบอลแบบเข้าบอลอัตโนมัตินะครับผมหรือว่าเรื่องของการสกัดลูกกลางอากาศอะไรพวกนี้นะใช่ไหมจิ้มบอลจิ้มบอลอะไรนะครับผมเนี่ยดักทางบอลนะครับผมว่าเขาดีอยู่แล้วนะครับผมร่างลาซิโอก็ด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วมันมีความแตกต่างไหมบางคนมีร่างลาซิโออยู่บางคนมีร่างอิตาลีอยู่นะครับผมมองว่าถ้าเป็นร่างนี้มันเหมือน buff เรื่องของความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็เรื่องของการเข้าบอลการจิ้มบอลเข้าถึงบอลได้ไวขึ้นนะครับผมให้เหมือนอัปเกรดขึ้นมาหน่อยนึงแต่ก็ไม่ได้มากหรอกนะจริงๆเราก็ไม่ได้อวยไม่อยากอวยนะครับผมคือถ้าเกิดใครมีร่างเก่าๆอยู่นะครับโดยเฉพาะร่างลาซิโอนะครับผมถ้าเกิดไม่อยากเปลืองนะเอาตรงๆนะครับผมร่างลาซิโอก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะเอาจริงๆนะครับผมร่างนี้มันก็ดีกว่าแหละแต่มันอาจจะไม่ได้มากจนกระทั่งแบบว่าคุณต้องลงทุนถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้สายสุลต่านนะครับโอเคถ้าเกิดว่าคุณทำ full team มิลานเนี่ยมิลาน เนสต้าร่างมิลานร่างเก่าเนี่ยมันอาจจะสู้ร่างนี้ไม่ได้ในแง่ของความรู้สึกนะครับแต่ถ้าในแง่ของการเปรียบเทียบตัวเลขเนี่ยมาดูกันอันนี้เราเทียบแบบยังไม่ได้ใส่ booster เม็ดที่2นะถ้าเทียบกับร่างเก่ามิลานเนี่ยคือยังไงก็คงต้องเปลี่ยนป่ะถ้าเกิด full team มิลานนะเพราะว่าร่างเก่ามันเก่ากึกนะครับไม่มี booster เลยนะครับผมเนี่ยต่างกันค่อนข้างเยอะมากนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องของ speed ความเร็วนะครับร่างเก่าๆเนสต้าจะค่อนข้างช้านะครับผมอันนี้คือเทียบกับร่างเก่าเนาะร่างมิลานนะถ้าเทียบกับร่างอิตาลีนะครับทีมชาติอิตาลีในวัย 24 ปีจะสดกว่านะครับจะหนุ่มกว่านะครับผมแต่พละกำลังความเร็วผมดูที่ความเร็วนะความเร็วตรงเนี้ย ร่างอายุ 31 ปีเร็วกว่าคุณดูดิ speed นะฮะเร็วกว่านะครับแต่ไอ้ร่างอิตาลีครับจะแข็งกว่านะแต่ตรงเนี้ยอย่าลืมนะเมื่อกี้เราอัพเป็น 90 ได้นะครับเนี่ยตรงนี้หมดเลยนะครับผมเรื่องของจัมป์ความแข็งแกร่งความอึดตรงเนี้ย3ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ speed นี่เราอัพเป็น 90 หมดเลยนี่คือเราเทียบแบบยังไม่ได้ใส่ booster เม็ดที่ 2 แล้วยังไม่ได้ปรับค่าพลังนะก็ดีกว่านะครับดีกว่าร่างอิตาลีนะครับผมร่างอิตาลีมงดีกว่านะเนี่ยถ้าร่างที่ค่อนข้างจะสูสีหน่อยผมว่าเป็นร่างลาซิโอนะครับนี่ก็เป็นอีกร่างเก่าที่ผมชอบอยู่นะครับแต่มันก็ไม่เก่ามากนะเนี่ยค่าพลังเกมรับก็ดูไม่ต่างกันเยอะมากนะครับผมลูกมงร่างลาซิโอดีกว่าหน่อยนึงนะฮะแต่ตรงเนี้ยเห็นไหม speed ความเร็วนะครับผมสูสีกันเลยนะฮะอันนี้แบบยังไม่ได้ปรับอะไรนะแต่เมื่อกี้อย่าลืมว่าร่างซ้ายมือร่างใหม่เนี่ยเราปรับเป็น 90 สีฟ้านะครับแต่ถ้าแบบเอา pure auto นะครับผมก็เนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับ speed ผมถึงได้บอกว่าร่างลาซิโอร่างเก่าก็โอเคนะสำหรับใครที่มีร่างลาซิโออยู่แล้วชอบเนสตาแต่ว่ามันเป็น full team มิลานเนาะคนก็อยากได้ร่างมิลานใช่ป่ะแถมตรงเนี้ยเราสามารถที่จะปรับเป็นสีฟ้าหมดเลยนะครับปึ๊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 บเนี่ย speed นี้ด้วยนะครับผมอย่างสวยไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทั้งในแง่ของตัวเลขเนี่ยเปรียบเทียบกันเนี่ยมันก็ดีกว่าร่างเก่าทั้งหมดนะครับนี่คือสิ่งที่ยืนยันความรู้สึกผมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเลขในการเปรียบเทียบกับร่างเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกที่ได้ลองเล่นจริงๆนะครับผมความแตกต่างเป็นยังไงนะครับผมคือเราก็ตัดความอวยออกไปเพราะว่าส่วนตัวผมก็ชอบนักเตะคนนี้เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับผมแล้วยิ่ง stat แบบนี้เนี่ย gameplay ตอนนี้นะครับผมเราคงต้องการเซนเตอร์แบ็กแบบนี้ครับผมคอยตัดเกมแบบนี้นะคอยประคองเกมรับแบบนี้ อาจจะไม่ใช่ตัวประคองเป็นตัวตัดเกม เป็นตัวเข้าบอลไวๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามในทีมเราก็ต้องใช้แผนที่เข้ากับนักเตะด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าไปใช้แผนเซนเตอร์ 2 คนนะครับแล้วเราเล่นสไตล์แบบเข้าบอลไวบางทีมันพรวดพลาดแล้วทำให้หลุดจังหวะง่ายนะครับทำให้กองหลังเราหลุดง่ายแล้วก็จะไปโทษนักเตะเปล่าๆนะครับผมปรับแผนให้ลงตัวครับถ้ามีเซนเตอร์ตรงนี้เนี่ยก็อยากให้แนะนำลองไปเล่นเซนเตอร์ 3 คนกันนะมันจะช่วยทำให้เราเล่นสไตล์ Destroyer ได้แบบ ไว้วางใจว่าจะหลุดอะไรเงี้ยนะครับเราจะได้เข้าบอลแบบไม่กักกักกังกังนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ว่ากดแช่ตลอดเวลานะมันก็ดูประคองดูจังหวะอะไรด้วยนะครับผมเนี่ยประคองเห็นไหมวิ่งถอยหลังวิ่งถอยหลังหน่อยแล้วก็สวิตช์ตัวเป็นตัวอื่นนะครับผมเอาแบ็คไล่เอากลางรับไล่หรือว่าเอากองหน้าอะไรมาไล่นะครับจะได้ไม่เสียโควต้าเซนเตอร์แบ็กนี่เพื่อนพลาดแล้วมาช่วยได้เป็นไงล่ะ มาดินี่จ่ายบอลพลาดนะ <laughs> แล้วมาช่วยได้เนี่ยปฏิกิริยาความว่องไวดีนะครับผมเพราะว่า ค่าพลัง stat ตรงdefensive awareness ดีด้วยนะครับบางทีแบบบอลกระชอกไปปุ๊บเนี่ยเขาวิ่งเข้าหาบอลไวนะครับผมด้วยสไตล์เป็น destroyer ด้วยนะครับผมการเคลื่อนที่ไวแต่อาจจะแบบติดๆหน่อยๆนะครับผมถ้าเทียบกับพวกสาย destroyer อย่างผมยกตัวอย่างอย่างปูโยนะครับผมหรือแม้กระทั่งคันนาวาโลนะครับสองคนนั้นน่ะเขาก็จะเป็น The Destroyer เหมือนกันแต่ตัวเล็กกว่าแต่ถึงแม้ตัวเล็กกว่านะครับแต่ความดุดันเขาเยอะกว่าแล้วเข้าบอลได้ไวกว่านะครับผมถ้าความเรื่องของการเข้าบอลไวก็ อาจจะยังไม่ถึงปูโยคันนาวาโรนะครับในแง่ของความรู้สึกนะครับแต่ถ้าเราได้เรื่องของการป้องกันลูกกลางอากาศด้วยความหนาในการเข้าปะทะบอลเบียดบอลด้วยนะครับจังหวะเหลี่ยมบอลต่างๆนะครับและที่สำคัญความเร็วด้วยนะครับผมนักกบอเลสซานโดรเนสตาก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับร่างอัปเกรดร่างนี้นะครับขอบคุณคุณน้ำพุด้วยนะครับสำหรับ ID รีวิวนะฮะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review นะครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับฝากกดติดตามด้วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยเด้อเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
さあ、ご覧のようにゲー ムはすでに始まっております。
I thought I would never be fine.
やはりこの前半の立ち上がりですよね。
I strive just to say I'm alright.
ここで自分たちの流れに持っていけると、1試合通したゲームプランも 立 てやす
And for the first time in a long time, I'm alright.
インテルが最初の 交代カードを 切ってきます。
I've seen a lot of change,
さあミ ラン、この 大事な試合で貴重な先 制ゴール が決まりました。
been through a lot of pain.
普段とは
Some things are not the same as they were a year ago.